เรียนชีวะกับตัวแม่แล้วแกจะเครียดเพื่อ สวัสดีค่ะน้องวันนี้มาเจอพี่ลูกหมีอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้นะคะพี่ลูกหมีจะมาให้เทคนิคดีๆนะคะในเรื่องของสารชีวโมเลกุลนะในกลุ่มของคาร์โบไฮเดรต เรื่องนี้ก็คือเป็นไงลูกจำสะบัดนะชื่อน้ำตาลเต็มไปหมดอ่ะมาดูกันนะลูก หน่วยที่เล็กที่สุดนะคะของคาร์โบไฮเดรตเราเรียกว่าน้ำตาลโมเลกุลอะไรจ๊ะ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวเนาะหรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไรอะไรแปลว่าหนึ่งจำได้ไหม โมโนแซค คาไลด์ถูกปะ นะน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวมีอะไรบ้าง ก็จะมีกลูโคสนะคะมีฟรักโตสมีกาแลคโตสโอเคไหมโดยโครงสร้างของใยน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวพวกนี้ ก็จะเป็นอะไรลูกก็จะเป็น C 6 H 12 O 6 ถูกปะ ทีนี้เนี่ย แล้วถ้าเราเอาน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว มารวมกันน่ะจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ได้เป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ถูกปะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าน้ำตาลโมเลกุลคู่เนาะมีอะไรบ้าง มาดูตัวแรกค่ะ ซูโครสซูโครสเกิดจากอะไร ซูโครสนะคะเกิดจาก น้ำตาล กลูโคสลูก บวกกับน้ำตาลฟรักโตสนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาท่องเลยค่ะท่องว่าอะไรซูกลูแฟลก มาดูตัวต่อมาลูกน้ำตาลแลคโตสนะคะน้ำตาลแลคโตสเกิดจากน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะก็คืออะไร แลคโตสก็คือกลูโคส กับกาแลคโตสลูกมารวมกัน เพราะฉะนั้นเวลาท่องก็ท่องว่าอะไร เมื่อกี้ซูกลูแฟลกใช่ไหมแลคโตสก็คือแลคกลูกา ตัวสุดท้ายน้ำตาลมอลโทสนะคะน้ำตาลมอลโทสนี่ก็เป็นแบบน้ำตาลในธัญพืชนะคะในข้าวมอลต์อะไรเงี้ยก็อร่อยหวานๆนะคะ น้ำตาลมอลโทสก็เกิดจาก น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะก็คือกลูโคสบวกกับกลูโคสนั่นเอง นะทีนี้เทคนิคการจำนะลูกเวลาหนูจะจำใช่ไหมแบบโอ๊ยพี่ลูกหมีหนูจำไม่ได้หรอกว่าซูโครสมันเกิดจากอะไรแลคโตสคืออะไรจำไม่ได้หรอกอ่ะท่องตามเวลาท่องเลยซูกลูแฟลกนะ แลคกลูกา มอลกลูกลู เหมือนท่องภาษาวูดูเนาะ ก็นั่นแหละลูกก็ไปท่องกันนะคะก็ทำให้เราเนี่ยจำได้นะว่าน้ำตาลโมเลกุลคู่แต่ละตัวเนี่ยเกิดจากอะไรบ้าง เอ้าพี่ลูกหมีแล้วถ้าสมมุติว่าหนูเอาน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว ไปต่อกันเป็น10ตัวเลยอะจะเรียกว่าอะไร เราก็จะเรียกว่าอะไรคะ โพลีแซคคาไรด์นั่นเองโพลีแซคคาไรด์เนี่ยเกิดจากน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะคะหลายๆตัวมาต่อกันมากกว่า10ตัวนะก็เป็นโพลีแซคคาไรด์ก็จะเป็นอย่างเช่นแป้งมันคือแป้งนะคะแป้งเซลลูโลสนะที่อยู่ในผนังเซลล์ของพืชเป็นต้นเนี่ยนะพวกเนี้ยนะคะเกิดจากน้ำตาลต่อกันมากกว่า10ตัวเรียกว่าโพลีแซคคาไรด์ โอเคไหม ง่ายปะ ง่ายดีเรียนกับตัวแม่อะไรไม่ยากวะอ่ะนะคะน้องก็จะประมาณนี้แหละวันนี้ฝากไปนะคะลูกไปท่องสูตรน้ำตาลโมเลกุลคู่มาให้ได้นะซูกูแฟกและกูกามอลกูกูโอเคไหมจ๊ะ เอาล่ะถ้าใครนะคะ อยากได้เทคนิคดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมทำไงคะ กดไลค์กด Subscribe นะคะที่ช่อง Uniprep Tutor เราจะได้ไม่พลาดข้อมูลอะไรดีๆแบบนี้อ่ะสำหรับวันนี้ พอแล้วนะคะไม่เรียนเยอะปวดหัวไปละค่ะบ๊ายบาย